สวัสดีรอบดึกครับทุกคนฮะเจอกันกับผมเราเช่นเคยครับเดี๋ยวมารายงานผลการฝึกซ้อมสำหรับ MotoGP รอบ PR รอบนี้ถือว่าสำคัญเพราะว่าตัดสิน สิบ คันเข้าไปใน คิว สอง นะทุกคนแต่เดี๋ยวอยากจะบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าในตอนนี้ที่ผมอัดที่รายการอยู่เนี่ยทั้งเสียงกบเสียงเขียดเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยโอ้โหนะดังลั่นนะครับคงจะแทรกเข้ามาแล้วยังคงมีมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับอยู่ห่างจากเนี่ยไปประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับไม่รู้ว่าฉลองอะไรกันนะครับดังลั่นนะน่าจะเป็นหมอลำนะครับฟังเสียงนะฮะอ่ะนะครับอาจจะเข้าคลิปก็ขออภัยกันนะฮะ เดี๋ยวนะครับมาว่ากันที่รุ่นเล็กรุ่นกลางซิก่อนนะครับรายงานสั้นๆนะฮะสำหรับรุ่นเล็กยังคงเป็นเจ้าหนูดาวิดลองโซ่ครับหมายเลขแปดสิบนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยยังเร็วที่สุดนะครับแล้วก็โฮเซ่ริวด้านะครับคนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสองคนนี้เกาะกลุ่มกันมาเลยนะแล้วก็คันที่สามเป็นเดนิเอลนะครับฮอกาโด ในส่วนของรุ่นกลางนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับอยู่คันที่ยี่สิบเอ็ดโน่นนะฮะส่วนคนที่เร็วที่สุดก็คือเป็นม้าเมื่อนะครับเป็นมวยแทนนะครับอ่าก็คือเป็นอดีตนักแข่งที่อยู่ในรายการนี้นะครับฮอยนาวาโรนะครับหลายคนอาจจะยังพอจำได้ใช่ไหมครับวันนี้ก็มาลงแทนนะครับก็เร็วที่สุดนะเราต้องโจโรเบิร์ตนะครับมาในคันที่สองเนาะก้องสมเกียรติก็ต้องไปลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งรอบนะสำหรับ โมโต ทรี และก็ โมโต ทู ฮะจะเหลือเหลือรอบที่สามในการเอาไปตัดสินนะฮะว่าจะเป็นสิบสี่คันแรกที่จะได้เข้าไปหรือเปล่านะครับก็ย้ำนะครับว่ามีสปอร์ทีวีสองนะครับถ่ายทอดสดนะฮะใครอยากจะดูรุ่นเล็กก็ต้องดูตั้งแต่ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆนะครับเริ่มต้นในการฝึกซ้อมนะฮะแล้วต่อด้วย โมโต ทู นะฮะ โมโต ทู ก็จะมาประมาณสัก บ่ายสองนะครับหน่อยๆนึงช่องสปอร์ทีวีสองแล้วก็ช่อง บี ที Sport สองนะครับที่รับชมได้นะครับคงอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของใครนะฮะเร็วแรงก็ดูได้ไม่ติดไม่ขัดกันแน่นอนเนาะ อ่าเดี๋ยวมาว่าที่ MotoGP กันนะครับอ่าก็วันนี้คนที่เร็วสุดในการฝึกซ้อมรอบ PR รอบบ่ายนะครับแล้วก็ตัดสินเข้า คิว สองกันไปนะฮะสิบคนแรกนี่เข้าไปรอแล้วนะคันแรกครับ อาร์ เอส เอส ปากาโรนะครับสถิติวันนี้นะครับ หนึ่งสามแปดจุดห้าหกสอง ก็คือเป็น All New Lap Record นะครับทำลายสถิติไปเรียบร้อยนะฮะมาตินเพิ่งจะทำลายสถิติของเปโก้ไปนะครับในช่วงเรียกว่าไม่นานนะครับก่อนหน้านี้นะแล้วก็เจอเอสปาการโรเนี่ยกดเวลาทับเข้าไปอีกเนาะ คันที่สองแบรดบินเดอร์ครับคันที่สามเปโดรคอสตาคันที่สี่ฟรานเชโกบัญญายาคันที่ห้าแจ็คมิลเลอร์คันที่หกฮอยมาตินคันที่เจ็ดฟรังโกมอร์เบเดลี่คันที่แปดเอเนบาสเตนินีคันที่เก้าอาเร็กเรนส์คันที่สิบมาฟริวินยาเลสนี่คือสิบคนสิบคันครับรอคิวสองเรียบร้อยส่วนจากนี้ไปอันดับที่สิบเอ็ดลงไปนะครับจะต้องไปหาอีกสองคนนะครับมาสมทบกัน คันที่สิบเอ็ดครับเป็นอเล็กซ์มาเกสสิบสองเป็นมาร์คมาเกสสิบสามเป็นมิเกลโอลิเวล่าสิบสี่ฟาบิโอควาตาโรสิบห้ามาโกเบเชกี้สิบหกราอูเฟอร์นันเดสสิบเจ็ดฟาบิโอดิจานันโตนิโอคันที่สิบแปดออกุโตเฟอร์นันเดสคันที่สิบเก้าจอห์นซาโกคันที่ยี่สิบทากากิเนคากามิคันที่ยี่สิบเอ็ดจอห์นเมียคันที่ยี่สิบสองลูก้ามารินีแล้วก็ปิดท้ายนะครับสเตฟานบาร์เดอร์นะครับรู้สึกว่าไม่ได้ลงนะครับในรอบบ่ายนะทุกคน อ่านะครับได้เห็นตัวเลขเวลากันออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าไว้ลายเก๋าจริงๆนะครับสำหรับ อเล็กซ์ เอสปาการโรนะครับที่ประกาศ retire ไปเมื่อวาน แล้วก็ Aprilia วันนี้นะฮะถือว่าเร็วในรอบเช้าอาจจะสะกดรอยอยู่หรือเปล่าครับ พอมาในรอบบ่ายนี่ก็ถือว่าพุ่งพรวดขึ้นมาเลยนะฮะตามจริงแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะอยู่ในกลุ่ม top สิบแบบชิวๆนะครับ แต่พอจะ final กันจริงๆเนี่ยก็สามารถที่กดเวลาตามสั่งกันได้เลยนะฮะ setting ยางนะครับในรอบบ่ายนะครับรู้สึกว่ารอบบ่ายเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะแบบว่าเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มเยอะนะทุกคน แต่นั้นเราได้เห็น setting ยางก็คือเป็น medium medium นะครับฝั่งของดูคาติจะใช้สูตรนี้นะฮะอ่าก็สลับกันไม่ใช่ว่าจะเป็น medium medium ทั้งหมดนะ ดูคาติจะเป็น medium medium นะครับ KTM รู้สึกว่าแบรดบินเดอร์จะเอานะฮะยาง hard medium เนี่ยลงไปนะโอ้โหนะฮะใจกล้ามากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่า setting ที่เป็นยอดนิยมก็จะเป็น medium soft soft medium นะครับโดยเฉพาะหน้าหน้า medium หลัง soft อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเยอะนะ soft soft ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็สูตรใครสูตรมันนะฮะเวลาที่ออกกันมา แต่เท่าที่สังเกตได้จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะฮะในรอบบ่ายก็คือล้มเยอะล้มบ่อยมากครับ ผมจำไม่ได้ทั้งหมดนะว่าใครบ้างนะครับ เท่าที่ได้ก็คงจะเป็นแบรดบินเดอร์เนี่ยล้มไปนะครับ จุดใกล้ๆกันนะฮะอ่าก็คือระหว่างโค้งหนึ่งหรือโค้งสองเนี่ยนะครับ นั่นแหละสองสองสองหนเลย ทิ้งช่วงกันไม่นานเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ ดิกเกียนะครับดิจานันโตนิโอก็ล้มไปสองครั้งเหมือนกัน นะฮะฟาบิโอควาตาโรก็ล้มไปอเล็กซ์มาเกสก็ล้มไป โอ้นะฮะเยอะแยะมากมายนะครับที่ที่ล้มนะฮะแต่ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีใครที่เจ็บหนักอะไรมากมายนักนะครับ นั่นก็บ่งบอกนะฮะว่าการขับเคี่ยวมันค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีกันนะครับนักแข่งก็ค่อนข้างจะกดดันกันพอสมควรนะครับในรอบนี้ได้เห็นตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่านะฮะ เอสปาการโรนะครับควบ Aprilia แล้วก็มาร์ควินยาเลสอยู่คันที่ สิบ หนึ่ง กับ สิบ ฮะเกือบไม่รอดครับท็อปกัน โผล่เข้ามานะครับปิดเปิดหัวแล้วก็ปิดหัวกระบวนฮะ KTM วันนี้มาดีทั้งหมดเลยนะครับอาจยกเว้นคงจะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมออกุสโตเฟอร์นันเดสยังไม่สามารถปรับปรุงเวลาได้นะครับ ตามหลังอยู่เกือบวินาทีนะฮะ เปโดรคอสตามาคันที่สามแบรดบินเดอร์มาคันที่สองแจ็คมิลเลอร์มาคันที่ห้าครับ ก็ถือว่า KTM น่าจะเป็นทีมที่โอ้ประสบความสำเร็จที่สุดใน top สิบหรือมั้งครับเนี่ยใช่ไหม โผล่กันมา สาม คัน ในขณะที่นะครับเซอร์ไพรส์ก็คือดูคาตินะครับในรอบนี้ดูคาติ top สิบ นั้นโผล่มาแค่แชมป์โลกฟรานเชสโกบัญญาญากับคู่หูเอเนียบาสตินีแล้วก็ ทีมนะครับ พราแม็กสองคนเลย กลายเป็นนะครับ จี พี ยี่สิบสี่ อยู่ใน คิว สอง ทั้งหมดห้าส่วน จี พี ยี่สิบสาม ของดูคาติเนี่ย ไม่ผ่านสักนายหนึ่งเลยครับ มาร์คมาเกสอเล็กซ์มาเกสก็อยู่ในคันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นู่นนะครับ ดิกเจียก็ล้มไปกดเวลาไม่ได้นะครับรวมทั้งมาโกเบเชกี้ครับก็อยู่ในคันที่ สิบห้า อ่าเซอร์ไพรส์ไหมล่ะฮะเมื่ออเล็กรินส์ครับหมายเลขสิบสองของยามาฮ่าเข้า คิว สอง ครับในคันที่ เก้า โอ้โหนะฮะในขณะที่เพื่อนร่วมทีมฟาบิโอควาตาโรนั้นทำได้ดีที่สุดแค่อันดับที่ สิบสี่ เท่านั้นเอง เราได้เห็นนะครับว่า ใน big name เนี่ยหลายคนนะครับที่ร่วงเข้าไปใน คิว หนึ่ง ไม่ใช่งานง่ายนะฮะที่จะต้องแย่งชิงผมเข้าใจว่าแฟนๆของมาร์คมาร์เคสก็คงจะผิดหวังกันไปตามๆกันนะครับว่าโอ้ยเอาอีกแล้วเหรอฮะเกิดอะไรขึ้นเพราะธงเหลืองหรือเปล่าแม้ว่าจะมีธงเหลืองจากออกุสโต ฟร์นันเดสอ่ะนะครับที่ล้มไปอีกคันหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ ถึงไม่มีธงเหลืองมาร์คก็ทำ sector สองได้ไม่ดีนะครับรถก็มีการสะบัดกัน เรียกว่าโยกย้ายสายเอวหน่อยนึงฮะเลยทำให้ sector แรกอาจจะกดแถบแดงมาตามจริงก็แถบแดงมันแทบจะทุกคนแล้วใน sector แรกครับเพียงแต่ว่าในสองในสามเนี่ยก็จะทำพลาดไป มาร์กก็ไม่ผ่านตรงนั้นกันไปนะฮะ มาร์กจะต้องไปขับเคี่ยวกับคนที่มักจะทำรอบ คิว หนึ่ง ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับน้องชายอเล็กซ์มาร์เกสเนี่ย คนแรกนะฮะ มิเกลโอลิเวร่าอย่างนี้นะครับคนที่เคยทำให้มาร์กเนี่ยนะครับไม่ผ่าน คิว หนึ่ง มาแล้วนะครับในสนามสองสนามก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าดูคาติเหมือนกันกับมาร์กนะสเปคเดียวกันด้วยนะครับสเปคปีที่แล้วเนี่ย วี อาร์ สี่ ทั้งสองคันก็ไม่ผ่านนะครับดิกเจียกับทางมาโกเบเชกี้ครับ นี่แหละฮะประมาณสี่คนห้าคนนะครับที่มีโอกาสจะสร้างความแตกต่างได้ในพรุ่งนี้นะฮะดังนั้นมาร์คมาร์เกสเองก็ประมาทกันไม่ได้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไง สังเกตดูนะครับว่ารถเนี่ยจะมีอาการในโค้งที่สิบเนี่ยหลายคันเหมือนกันนะฮะแม้ว่ามันจะเป็นโค้งที่ไม่ได้ล้มฮะ ส่วนมากก็จะไปล้มในประมาณโค้งหนึ่งโค้งสองอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นนะฮะ แต่โค้งที่สิบเนี่ย มันจะมีอาการเหมือนประมาณว่าเบรกหนักแล้วล้อหลังมันลอยครับ พอล้อหลังมันตกกระแทกพื้นแล้วทีนี้กริปยางมันหายนะฮะมันไม่มีการยึดเกาะ เลยทำให้รถดิ้นพอดิ้นปุ๊บมันก็ต้องเสียเวลานะครับเสียเวลาในตรงตรงนี้ไปนะครับใน sector ที่ กำลังจะสามจะไปสี่นะฮะ แล้วก็นะฮะ ได้เห็น ทางตรงนะครับที่บิดกันเนี่ยแฟนๆยามาฮ่าอาจจะรู้สึกงงเอ๊ะพี่ปุ้ยครับทำไมยามาฮ่าเนี่ยกด top speed ได้เยอะจังผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นเพราะชุด aero เป็นเพราะอะไรยังไงกันหรือเปล่าแต่ กด top speed ได้เยอะแต่เวลาของแฟบก็ตามหลังหัวแถวอยู่ค่อนข้างที่เยอะนะฮะ ควาตาโร่นั้นกด top speed มาในอันดับที่สองนะครับทั้งสองรอบทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับก็จริงแต่เวลาเขานั้นช้ากว่า หัวแถวอยู่ประมาณเกือบเกือบ ศูนย์จุดแปด วินาทีนะครับนั่นหมายความว่า น่าจะไปเสียหายหลายช่วงนะครับที่ไม่ใช่ทางตรงนะฮะ ก็คือคนที่กด top speed ทางตรงได้เร็วสุดในรอบบ่ายเป็นมิเกลโอลิเวร่าครับสามร้อยห้าสิบห้าครับ ก็ใกล้เคียงจากปีแล้วนะฮะ ในขณะที่แจ็คมิลเลอร์นี่ก็กดไว้ประมาณใกล้ๆกันนะในในช่วง ช่วงเช้านะครับรอบ เอฟ พี หนึ่ง มาดูที่ในส่วนของแต่ละ sector เป็นยังไงฮะเปโดรคอสตารอบเช้าเป็นยังไงรอบบ่ายก็ยังคงเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือเขานะครับเทพใน sector แรก นะครับ sector แรกเนี่ยมันจะมีทางตรงก็คือออกจากโค้งที่สิบสี่มานะทุกคนแล้วก็มาสิ้นสุดที่ chicane โค้งที่หนึ่งที่สองนะครับนั่นก็คือเป็น sector แรกฮะ ก็อคอสตาเร็วสุดโอ้เซอร์ไพรส์ฮะฟาบิโอควาตาโรครับมาในคันที่สองนะครับใน sector แรกนะฮะทางตรงในชัดเจนเลยฮะว่ายามาฮ่าเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับแต่คงจะไปพลาดในโค้งในอะไรหรือเปล่านะครับทำให้เสียหายเวลาไปขนาดนี้นะ ในขณะที่คนที่ทำ sector แรกได้ย่ำแย่สุดก็คือ Honda ทั้งสามคันนะครับมารินี่นะครับกามิแล้วก็จอห์นเมียฮะ sector สองนะครับจะเป็นโค้งความเร็วสูงตั้งแต่โค้งที่สามไปนะครับสาม สี่ ห้า หกไปอ่าสาม สี่ ห้าไปนะครับสาม สี่โค้งเนี่ย อันนี้ก็จะมีทางตรงนะครับก็คือเป็นโค้งยาวๆแล้วก็จะมีทางตรงแต่ไม่ไม่ใช่ทางตรงยาวนะครับแต่ก็ซัดกันได้สองร้อยกว่าๆอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้เร็วสุดเป็นเอสปาโกของ Aprilia นะครับแล้วก็ KTM ของแบดบินเดอร์แล้วก็แจ็คโอนะฮะ KTM เนี่ยถือว่าเหมา sector หนึ่ง sector สองนะครับทำงานได้อย่างโดดเด่นเลยฮะ ในขณะที่สาม Honda ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับรั้งท้ายใน sector นี้เช่นเคยครับ sector ที่สามนะครับอันนี้ก็นะฮะก็จะเป็น โค้งที่เป็นเป็น hairpin ด้วยนะครับในในตรงนี้นะครับสามโค้งนะฮะก็คือ แปด เก้า สิบเนี่ยนะครับถือว่าโค้งอาจจะไม่เยอะนะครับทางตรงได้ยืดแล้วก็มี hairpin ด้วยเนี่ย อันนี้อ่ะเปโดกลับมาฮะอาคอสตากลับมาใน sector ที่สามนะครับรวมทั้งมอร์บิเดลี่ครับหลวงพี่แฟรงค์แล้วก็แชมป์โลกของเราฟลาริโกบัญญาย่ามาส่วนสามคันสุดท้ายใน sector นี้เหมือนเดิมครับ Honda นะฮะ sector สุดท้ายนะครับก็เป็นโค้งเอ่อเรียกว่าเป็น เป็น chicane นะครับ chicane แบบความเร็วสูงเหมือนกันนะฮะในช่วงตั้งแต่สี่โค้งสุดท้ายนะครับสี่ สี่ สอง สาม สี่ไปเนี่ยนะฮะ อันนี้ KTM เก็บ KTM เก็บกินครับแบดบินเดอร์มาแล้วก็ฮอเฮมาตินนะครับแล้วก็เอสปาการโรนะครับ ช้าสุดเหมือนเดิมนะครับสามคนจากอ่าสี่คนเลยนะฮะจากจาก Honda ครับทุกคน อ้าวเราได้เห็นนะครับว่านักแข่งอย่างฮอเฮมาตินที่มีความเร็วสูงในช่วง เช้าหายไปคันที่หกนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ มาร์คมาเกสที่ทำได้ดีมาตลอดนะครับแต่สุดท้ายบทจะ final กันจริงๆก็ทำได้ไม่ดีพอนี่ก็น่าสนใจฮะ ในขณะที่นะครับ Aprilia ไม่ได้ดีคู่อันนี้ก็เป็น moment ที่น่าสนใจรวมทั้งยามาฮ่าก็ไม่ได้ดีคู่ครับวินส์นั้นทำได้ดีนะครับในขณะที่ควาตาโรเนี่ย หลุดไปนะฮะ แล้วก็นะครับ KTM วัดจากผลงานนะครับเอาตั้งแต่ตั้งแต่รอบเช้ารอบบ่ายผมว่าเขาโดยรวมก็ดีที่สุดนะ นะครับดีที่สุดเลยนะครับคือวัดแบบหมัดต่อหมัดเนี่ยเทียบใส่กับทางดูคาติเนี่ยถือว่า ถือว่าเหนือกว่าดูคาติอย่างชัดเจนนะ อ้าวพรุ่งนี้ย้ำนะครับกิจกรรมใน MotoGP จะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับบ่ายสามสิบนาทีเป็นต้นไปในรอบ เอฟ พี สอง ซึ่งจะไม่มีผลกับการคัดเลือกเพราะว่าเขาตัดสินเข้าไปแล้วนะครับแต่จะมีผลในเรื่องของการทดสอบการ setting รถอะไรต่างๆนะฮะ ก็คือจะต้องหวังจากตรงนี้แหละนะฮะในรอบ sprint ในรอบ qualify เนี่ยนะ แล้วก็นะครับตั้งแต่บ่าย สามสิบ นาทีเป็นต้นไปจะไหลยาวครับ พอ เอฟ พี สอง เสร็จปุ๊บพักประมาณ สิบ นาทีก็จะเข้าสู่การ qualify คิว หนึ่ง คิว สอง ต่อ หลังจากนั้นรอบ sprint race จะมาในช่วง สอง ทุ่มนะครับสโปทีวีสองนะฮะทุกคนรอบนี้ครับ แล้วก็ บี ที Sport สอง หรือว่า ที เอ็น ที Sport สอง นั่นเองนะฮะอ้าวก็ พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก ไม่ถ่ายย้ำไม่ถ่ายกันนะฮะทุกคนลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันกับผมนะครับในโพสต์เรื่องของงานเขียนบทสัมภาษณ์นักแข่งอะไรต่างฝากไปติดตามกันด้วยแล้วก็ฝากสนับสนุนสินค้าที่ผมเอาลงมาโพสต์ด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้สายๆน่าจะเจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์เช่นเคย วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ